คุณผู้ชมคะช่วงหยุดยาวที่ผ่านมาน่าจะเป็นดัชนีชี้วัดได้ดีทีเดียวนะคะว่าคนไทยกำลังโหยหาการท่องเที่ยวกันไม่น้อยเลยแต่ละพื้นที่มีคนไปท่องเที่ยวกันค่อนข้างมากนะคะอย่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองก็ได้เปิดเผยว่า ภาพรวมตัวเลขนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวในพื้นที่3เกาะจังหวัดสุราษฎร์ธานีช่วงวันหยุดยาวเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะคะเกาะเต่านับว่าได้รับความนิยมมากที่สุดมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามากว่า70%ค่ะ ภาพรวมการท่องเที่ยวช่วงวันหยุดยาวปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวภายในประเทศค่ะไปเที่ยว3เกาะก็คือเกาะสมุยเกาะพะงันและเกาะเต่าของสุราษฎร์ธานีเพิ่มขึ้นนะคะอย่างเกาะสมุยนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวเพิ่มขึ้น50%เกาะพะงัน20%ส่วนเกาะเต่ามากที่สุดอยู่ที่70%ค่ะ ส่วนใหญ่ที่เดินทางไปก็ไปแบบกลุ่มนะคะทั้งแบบครอบครัวแล้วไปเที่ยวกันกับเพื่อนฝูงค่ะ
ใจในเชิงบวกก็คือว่าตัวโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ จะเป็นผลนะคะที่ทำให้ประกอบกับมาตรการลด การเดินทางเข้าเกาะของคนภายในประเทศนะคะทำให้ยอดตรงนี้นะคะ เป็นเห็นได้ชัดขึ้นว่าจำนวนการจองห้องพักนะคะของผู้ประกอบการต่างๆนะคะมีการกระจายตัวนะคะได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวช่วงวันหยุดยาวในพื้นที่3เกาะเพิ่มขึ้นก็เพราะว่ารัฐบาลผ่อนคลายมาตรการการเดินทางค่ะอย่างการเดินทางเข้าไปท่องเที่ยวเนี่ยคนที่ได้รับวัคซีนครบโดสแล้วก็แสดงต่อเจ้าหน้าที่ตามจุดคัดกรองแล้วเข้าเกาะได้เลยไม่ต้องตรวจหาเชื้อแล้วนะคะส่วนใครที่วัคซีนยังไม่ครบก็นำผลการตรวจหาเชื้อที่ไม่เกิน72ชั่วโมงเข้าไปเที่ยวในพื้นที่3เกาะได้เช่นกันค่ะประกอบกับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลอย่างเราเที่ยวด้วยกันที่ออกมากระตุ้นการท่องเที่ยวก่อนหน้านี้ดังนั้นตัวเลขการจองห้องพักของเกาะก็กระจายไปตามจุดต่างๆของพื้นที่ทั้ง3เกาะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ